สวัสดีค่ะพบกับน้องอ้อยหอยใหญ่อีกแล้วนะคะ <laughs> วันนี้มาพบกับเสียงน้องอ้อยหอยใหญ่ตื่นสวยค่ะตื่นสวยสิม่านตากข้าวมื้อนี้หลังที่จากดูดข้าวมาเรียบร้อยแล้ว เบิ่งเด้อข้าวหลายบ่จ้า สวัสดีค่ะเพื่อนชายคือตื่นเช้าเหรอวะ <laughs> ก็เก่งเหรอวะ เออเธอเธอเธอ อืม อันนี้กับกองเขาพ่อใหญ่เล็กทั้งคุณกับของคุณนาจ้ะคุณ ตากพร้อมกัน ไอ้ไส้ อ่าตัวเฮ็ดเป็นปานนี้ตอนละน้องออบเนาะ อืมจะได้เมียอยู่ดอกได้เรียกเป็น <laughs> อ่านี่ก็ไปตากเขา โศกเขาออกมาเกินถ้าตากนะจ๊ะเนาะจากแดดสองแดดตากจากแดดออบ ถ้ากระเบื้องเอาเนาะบ่มันแห้งบ่แห้งเนาะ อืมแดดดีกับสามมาสั่นพุดไส้ออบว่า อ่ะเดี๋ยว เบิ่งเขาเบิ่งเขา
เขายังอ้อย
ข้าวเหนียวจ้าต้องแปด มันก็ใส่ไม้เคี่ยวออกเคี่ยวออกมันก็สิมีไม้โศกอีกแบบนึง แต่อันนี้เขาเคี่ยวตากออกก่อน นี่ค่ะ นะ
เก๋หน่อย
เสื้อให้มันบางแล้วบ่รอมื้อนี้เนาะ
คือคือเบิ่งบ่หลายวะ
ฮะแล้วบ่มื้อนี้
เดี๋ยวแม่
มีขันตั้งแล้วเว้ยแล้ว
อืม
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
เอา
ข้างโพสขันตั้งตัว
เดี๋ยวมีสปอนเซอร์ให้หมดแล้ว
แห้งแล้วมันสปอนเซอร์
มีสปอนเซอร์ให้เอ้าหมดแล้ว
ว่าสาแม่ลูกละ
อ้างผีคุณนักอ่ะ คือออกเห็นมันบางๆเนาะจะตากเขา
อืม
พูดพูดมึงมึงคนสวยเฮ็ดเวียก
อืม บ่แม่นอัน
น้องลงลาบ้าง
บ่แม่นตักใส่สอบเลยเลี้ยวเบิ่งอีกเที่ยนึงอันลากขึ้นรถไปเลยเด้
ไอ้ลาซอยยาไอ้ลาซอย
อืม ตักใส่สอบได้มันไวกว่า
ว่าแต่บ่มี
อืม
ตักมาก่อน
เอาค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวน้องอ้อยตากเข่ากันเด้อจ้าเด้อ ค่ะพี่น้องคะเอารถไถมาอยู่เอา สูตรบ่ไหวแล้ว เอาลงเออ เอาเฮ็ดจังไดกะเฮ็ดอันนี้ของหน้าจ้ะกล่องนี้ของหน้าอันพี่ของพ่อ พี่น้องคะ ตากแล้วยังมาเว้นสองสะเอ่อกระปิ้นสองชั่วโมงปิ้นเที่ย จนแดดมันเบิดค่ะยังมาแรงมากกับต้อมไว้จักน้อยแต่ว่าก็ไว้นี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวกะสิตากไว้ประมาณจักสองสามมื้อค่ะแต่ได้ยินข่าวพยากรณ์ประมาณว่าฝนสิมาว่าสารกระต้อมต้อมไว้จักน้อยก่อนจ้าเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันตอนเก็บเลยค่ะเด้อสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ มาพบกับเช้าวันที่สองของการตากข้าวของน้องอ้อย กับบรรยากาศหน้าบ้านสบายสบายดอกบัวบานๆจ้าค่ะ มาพอกับเช้าวันที่สองวันนี้น้องอ้อยตื่นก่อนคุณน้ากันเนี่ยค่ะต้องตากประมาณสองสองวันหรือสามวันนะคะเมื่อคืนก็ตอมตอมไว้จักหน่อยเพราะว่าเพื่อใบไม้อีหยังมันหล่นใส่เนาะก็ตอมไว้เดี๋ยวก็เสอะตากอีกรอบนึงจ้ะ ยาวเลยค่ะยาวเลยแต่ว่ามื้อนี้น้องอ้อยก็ตากข้าวแล้วๆก็สิไปอัน ยังก็ตากข้าวแล้วๆก็สิไปตัดบักนัดต่อซอยคุณน้า เป็นบักนัดของคุณพ่อเนี่ยค่ะอ่าจ้าเดี๋ยวน้องอ้อยตากข้าวก่อนนะคะวันที่สองพาตากข้าวค่ะพี่น้องค่ะนอนฟังเสียงจักจัน <laughs> แต่ว่าเมื่อเช้านี้ก่อนที่น้องอ้อยสิมานั่นตากข้าวเนี่ยค่ะข้าวอีพ่อ อันนี้มื้อนี้ก็เป็นวันที่สองกะนอนฟังเสียงจักจันค่ะจักจันหลายหลายสิหาก็บ่ได้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงเนาะแต่ว่าช่วงเช้าน้องอ้อยไปตัดบักนัดมาเลยจ้ะบักนัดก็ถูกถูกเนาะก็อยู่ ที่อ่า กิโลละ ตัดไปเองนะคะหัวจิ๋ว กิโลละสี่บาทเนาะตัดไปเองแต่ว่าตลาดตอนนี้มันเต็มละไอ้ที่พวกหัวเหลืองๆอ่ะช่วงนี้ตลาดบ่มีตลาดรับเนาะค่ะเนาะก็สงสารอ่า ชาวนาชาวไร่ชาวสวนเนาะค่ะเนาะกะสู้ๆกันต่อไปนะคะยุคนี้ยุคเศรษฐกิจแบบนี้กะ กะ สู้กันต่อไป เนาะมีหยังเฮ็ดก็เฮ็ดไปก่อน ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกท่านที่ อ่าช่วงนี้กำลังอยู่ในช่วงที่วิกฤตเนาะค่ะเนาะกะสู้ๆสู้ต่อไปค่ะสู้ด้วยกันเราจะสู้ไปด้วยกัน <laughs> โอเคค่ะการนี้ก็น้องอ้อยก็จะรอกับประมาณสองชั่วโมงปีนเทียสามชั่วโมงปีนเทียกันแล้วแต่เบิ่งเบิ่งว่ามันแห้งมันแดดมันแห้งแดดมันจัดขนาดใดเนาะค่ะเนาะ แต่บรรยากาศแบบนี้ก็เออน้องอ้อยก็ขอนอนสงีบก่อนเพราะมื้อเช้านี้ไปตัดบักนัดมา ก็เดี๋ยวยังบ่ทันได้มีเมนูเด้อจ้าว่าตอนเย็นจะเฮ็ดอิหยัง กะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งให้น้าไปส่งบักนัดก่อนแล้วก็ได้อิหยังมาก็จั่งเบิ่งว่าเป็นเมนูอิหยังตอนเย็นนะคะเนาะตอนนี้น้องขอ พักผ่อนสักแป๊บพักผ่อนเอาแรงก่อนแล้วก็มาสู้กันใหม่ค่ะ อ่าบ๊ายบายจ้า ค่ะพี่น้องค่ะ น้องอ้อยจะฟังเสียงบรรยากาศหน้าบ้านน้องอ้อยเด้อค่ะเด้อน้องอ้อยก็สินอนจักงีบก่อนฟังเสียงนะคะเด้อ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมเบิ่งเอาโลดอ่าฟังเสียงเอาโลดค่ะขนาดน้ำยามมื้อเว็นเด้นี่เป็นจั่งซี้ถ้าเบิ่งยามมื้อคืนเด้อเสียงสิมันเสียงสิวังเวงขนาดใดเพราะว่าตอนเย็นพระก็ทำวัดเนาะ ยามยามมื้อแลงทำจนฮอดประมาณทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเสียง เสียงบรรยากาศที่น้องอ้อยเอาให้ท่านผู้ชมฟังก็ประมาณนี้นะคะเนาะคิดเบิ่งเอาโลดบรรยาบรรยากาศหน้าบ้านน้องอ้อยเป็นยังไง <laughs> <laughs> กะมีความสุขดีค่ะ แบบ อ่า อยู่กับธรรมชาติเนาะ มีความสุขดี บรรยากาศร่มรื่นดีค่ะ บรรยากาศเป็นเอียงที่แบบบ่ต้องปรุงแต่งเนาะ ธรรมชาติ น่าอยู่ค่ะ น่าอยู่ พี่น้องเอ้ย
อ่าพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าเด้อครับเด้อจากแสบน้ำก็มาซื้อครับใส่กรอกอีสานครับ
นั่น <laughs> อืมไส้กรอกอีสานมาสั่น
นี่ก็สามรสแสบทุกคำคำแรกแสบคำที่สองสื่อเติมคำที่สามคิดทอดใส่กรอกคุดอ้วนอันนี้เป็นใส่กรอกที่ชนะการประกวดในรายการบอลล่องบอลูของลูกเด๋อ
อืม
นะครับยืนยันว่าสามสิบกว่าปีแล้วก็มีทุกสาขาก็ห่างเส้นทันครับเป็นสุ่มขายได้นะพี่น้องเซเว่นตลาดนัดมาคือของเฮาครับพี่น้องพอเสียเรามาแสบมึงมาละสิบบาท
บ่ยอ เอาบ่ เอา ฮะ
แล้วแต่กูบ่ได้
นะครับเรามาซื้อครับมาละสิบบาทครับพี่น้อง
ไปเบิ่งกันนะ เบิ่งกัน อ่ะเบิ่งกันดูซิมเบิ่งกันดูพี่น้องค่ะอ่ะซิมเบิ่งซิมเบิ่งเอ้าน้องอ้อยก็บ่ต้องได้เฮ็ดอันเมนูแล้วจ้ะทานกำลังสิตากข้าวปิ้นอีกรอบนึงน้องอ้อยก็กินนี่แล้วจ้ะอืมไส้กรอกอีหยังจ้าไม่ไม่เท่าไหร่ค่ะฮะเนี่ยค่ะไส้กรอกอยู่ไสค่ะนี่ปกติ
ฮะ
ปกติขายอยู่ไสค่ะ
อยู่บ้านห้วยเคียน
โอ้อยู่บ้านห้วยเคียนมาสั่นเอา
เอาจักไม้เอาเอาไหนดี ใส่หมูรุ่นเซนใส่อ้ว
เอาร่วมกันหน่อยนึงจ้ะ
เอารวบกันร้อยหนึ่งวัน
อืมว่ามาหอดทีเลยค่ะ มาตรงห้วยเคียนอีสานบ้านเฮานะจ๊ะเนาะนี่เนาะ
เออบ้านหัวเชียนบ้านหัวเชียน
จ้ะบ้านห้วยเคียน
ผมเคยมาฉายหนังกันละกองพบภาพยนตร์นั่นละ
อ๋อกะว่าเสียงคือคือ <laughs> ว่าว่ามันเสียงสายหนัง
เขาว่าฉายหนัง
เออ
ก็เลยมาขายเสร็จ
แม่นนะจ๊ะเอ้ยเนาะดีให้เพิ่นนะคะนางนอนนางนอนรถสายหนังอ่ะจ้ะม่วนนะม่วนได้
แซ่บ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 ่
แซ่บแซ บเลาะซุมือบ่จ้า
แซ่บอีหลี
เลาะซุมือบ่นี่
ฮะอะไรนะ
เลาะซุมือบ่ค่ะขายซุมือบ่
บอ
ใช่ใช่
ผู้เตียกอะ
ก็ไปหลายๆบ้านไง
อืม
ไปหลายๆบ้าน
อ๋อโอเคค่ะหนึ่งร้อยนี่ค่ะนี่
สลับสับเปลี่ยนกัน
จ้าขอบคุณหลายๆจ้าอ่ามันมันค่ะ
อ่าขอบคุณหลายๆลูกหลานเด้อ กินมะนาวเย็นๆเนี่ย
อ่าเลยค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> เพื่อนเด็ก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  <laughs> อ่ะได้แล้วค่ะน้องอ้อยหนึ่งเมนูฟังเสียงผักกับคุณหอดหนังหนังสายยาเนาะ
ผู้ปรากฏก็สงสัยห้วยกูคือเสียงพญายชัยที่ฉายหนังแม่นยกครับอ่าช่วงนี้พ่ได้ฉายหนังก็เลยมาขายเสกกอกเพิ่นหาบอยู่
นี่ อ่า
พุ่นละหมู่ใดเพิ่นเปิดเปียวหนังมาแล้วฉายมั่งอีก
สายนางบ่ได้โควิด <laughs> สายนางบ่ได้มั้ง
ครับพี่น้องที่อยู่ด้านหน้าด้วยครับเด้ออยากซื้อใส่กรอกแซ่
เฮ็ดหยังเนาะเอี่ยเอี่ยเฮ็ดหยังเอ้ย
บๆกับไม้ละสิบบาท
อย่าว่าลง
ไส้กรอกอีสาน
พลาดแล้วเจ้าพลาดอีกแล้ว
ไส้กรอกอีสานนะครับ
เนี่ยใส่กรอกอีสาน
อุตส่าห์หนีมาเลยที่ไหน
จอดกันเอามาคอยยางมากก็ต้องฝาก
ค่ะใส่กรอกอีสาน อืมรถ อ่ะนี่ค่ะอ่ะเดี๋ยวน้องอ้อยสิปีนเขาอีกจักรอบก่อนจ้ะ มาจะใส่หญิง โอ้มาซื้อใส่กรอก
เอาได้ป่ะเนี่ย
ไปย่างไปโลดเสียค่าปรับเด้อ <laughs> ไปไปไป นำเสียงมาค่ะว่าแม่นนังขายยาจ้ะบ่แม่นขายใส่กรอกค่ะเอามาซิมเบิงซิมเบิงหายอซิมเบิงดูแซ่บ บ่
อืมแบบกินแบบพอดี
โอ้ถ้าแบดบ่เบิดนี่คือจังสิบ่ได้เศร้าเนาะ
บ่ได้ซิมดอก อันนี้รสเดียวกันเบิดบ่
มีมีวุ้นเส้นมีหมูแล้วก็มีอันไส้กรอกอีสานอ้าน้องอ้อยก็สิซิมละบาดทีนี้ นี่ล่ะเด้อกินกันแซ่บๆที่นี่
เอาขิง มีบักพริก
นี่ค่ะไส้กรอกอีสานบ้านเฮา
เดินมวยพ่อ
กินฮ้อนๆเลย ลืมบอกเพิ่นเอาอันเย็นๆเนาะ
ค่ะ
อืมจะแซ่บน้ำลายไหล
แซ่บอยู่
อืมจ้ะ
มันแซ่บหรือหิว
อืม ผุนทางผุนกันรถยาคู่อันรถอันสาวขายยาคู่กันเอามามาสั้นกันค่ะพี่น้องเอ้ย <laughs> รถขายยาคู่ มันไหน อืมทำมาหากินนะคะเนาะ รถยาคู่มาส้นกันค่ะ มาหัน แซ่บบ่ยะอ้อ
แซ่บอยู่
นั่งกินก้อนบัดทีนี้ รถถอยดากว่าสันจ้ะรถถอยดากรถถอยดาก เออถอยดากไปหาลูกค้ามาพุ่นน่ะ
เมื่อตำเสื้อแม่นบ่มี
ปันล่
ไปปันล่ำพุ่นน่ะพูนลูกค้าเพิ่นจอดอยู่พุ่นลูกค้าท้ายพุ่น
ฝ่ายพี่ เมียพี่ผู้ทำบุญ
เออ เออ ขนคิงลูก
ศาลาทุนสิทธิ์สาม
ซื้อละเจ้า
บ่มีทาน
ขอบคุณจ้าแต่เจ้าอันอย่างก่อนรถอันนั้นเปิ่นมาขายยักษ์อ่ะ
มาสินางบ่เคยตาน
เจ้า
ให้มองใจพระเจ้า
อืมฟังล่ำค่ะพี่น้องฟังล่ำ
ถือว่าเป็นเรื่องดีการทำบุญเฮ็ดสร้างคือแก้วดอกส้มแสง น้ำพระไทยบ่แลงหูทั่วกันดี ถูกวันนี้คนขอกะเฮ็ดทานสุแรงเศร้า
อืมนะ
สำหรับพุทธเจ้าชาลีกาบ่บา อีกทั้งลูกกันหาพระธิดาผู้น้อย
ไปแล้วกันหาไปแล้ว กันหาซาลี่ไปแล้ว ทางผีกับเขียวอยู่ตุยตุยตุย
นั่งเกาะ
<laughs> ว่ารถกันหาซาลี่ไปแล้ว <laughs> แซ่บค่ะแซ่บว่าใส่กรอกอีสาน
พี่น้องนะ
ซีมก่อนน้อยสิกินนะบัดค่ำก่อนแซ่บอีหลีจ้ะใส่กรอกอีสาน
ขอไป อ่าเป็นการเรื่องดังๆเด้อครับเด้ออยากซื้อใส่กรอกกันจะแซ่บซื้อกันจะแซ่บครับไปกินกับข้าวแรกกันแล้วค่ะ
กระซ้ำเจ้าภาพ กินก็แบบพริกกันพี่น้องเออแซ่บทั้ง อืมใจขิงนี่บาดเนี่ย
กินกับข้าวเหนียวแซ่บครับใส่กรอกอีสานของคุณอ้วนครับ
อืม
อ่ายืนยันว่าสามสิบกว่าปี ครับพี่น้อง นะครับเป็นไส้กรอกที่ชนะการประกวดในรายการบอลโลบอลลูครับพี่น้อง
กำลังหิวพอดี
อาพี่น้องสนใจอยากซื้อกินเชิญนะครับเด้อไม้ละสิบบาทครับไม้ละสิบบาท อาพ่อเสียกันลองมาซื้อลองไม่เดียวรู้เลยครับว่าแซ่บว่าแซ่บถ้าว่าว่าแซ่บต้องกล้าโฆษณาเต็มที่ครับพี่น้อง
ครับอืมจ้ะฮ้อน
พี่น้องต้องมีโฆษณาเยอะเลยครับขอบคุณพระเจ้า พี่น้องอยากซื้อกินนะครับเด้อไม้ละสิบบาทครับมีกันสามรสครับมีกันสามรส
เนี่ย
อ่ามีบุญ
ไม่ใช่อ้วนน้ำ
ใส่อั่วแล้วก็มี ใส่หมูครับไม้ละสิบบาท
ไส้อั่วนี่เป็นอาหารประจำทางเหนือนะคะเนาะทางอื่นเป็นมัมบอก คนละอย่างมันเป็นไส้อั่ว อืม ไส้อั่วนี่กินกับข้าวก็อร่อย มันจะหอมเครื่องเทศค่ะ แซ่บ อืม อืม เอาไปให้ร้านเลยออกว่าบัตรสุดท้ายใกล้แห้งแล้วจ้ะพี่น้องค่ะ ที่ละโศกเปี้ยนให้เขามันแห้ง มันฟังเสียงก็หูแล้วมันมันนั่น เออ มาซอยน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่โคกเออใส่โคกโศกเขา โศกคนละจ้าสุกเบิดน่ะ สองสามชั่วโมงโศกเที่ย ไม่โศกนี่นี่อีพ่อมันก็เฮ็ดเอาเอง เป็นเล่าร่าเนาะอีพ่อ นะไปแล้วค่ะเดี๋ยวน้องไอ้โศกแล้วก็จะขึ้นไปเทิงบ้านละกันเดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกินกันนะจ๊ะนะไปแล้วจ้าน้องทำงานกันนี่นะคะพี่น้องคะนี่ก็เป็นอ่าส่วนหนึ่งของชีวิต ชีวิตประจำวันของอันครอบครัวน้องอ้อยเนาะกะ ลูกสาวไร่ชาวนาก็เฮ็ดนาแทนพ่อแทนแม่เวลาพ่อบ่อยู่น้องอ้อยก็ดูแลแทนแทนเพิ่นจั่งซี้เนาะมาตากข้าว ตากข้าวแล้วก็เป็นนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของคนอีสาน ทางพี่เนาะ กับบรรยากาศทางบ้านน้องอ้อยก็ร่มรื่นดีค่ะเป็นจั่งซี้ก็จั่งใดน้องอ้อยก็ขอบคุณหลายๆนะคะเนาะที่ติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกเนาะค่ะเนาะนี่ ตากข้าวแล้วๆเดี๋ยวมื้ออื่นน้องอ้อยก็กะว่ามื้ออื่นมื้ออื่นมื้อที่สามน้องอ้อยก็จะกู้ข้าวละเพราะว่าก็เริ่มแห้งอยู่เพราะว่ามันร้อนค่ะร้อนร้อนอากาศทางนี้มันร้อน นี่ค่ะกู้ข้าวแล้วๆก็บ่อึดแต่เวียกค่ะเวียกแนวอย่างอื่นก็หลายอยู่มื้อนี้ก็ไปตัดบักนัดจังว่าเนาะบักนัดสุกก็หลาย บ่แน่น้องอ้อยอาจจะถ้ามีเวลาน้องอ้อยจะไปตัดมาเฮ็ดแยมเฮ็ดแยมเฮ็ดอ่าเฮ็ดหยังก็กวนบักนัดเนาะแต่ว่าสับปะรดผู้แลนี่ถ้าเรากวนมันก็สิกวนยากอยู่เพราะว่ามันมัน มันแข็งมันมันบ่ฉ่ำมันบ่ค่อยฉ่ำคือจั่งบักนัดอย่างอื่นเนาะกันเนี่ยค่ะบรรยากาศตอนเย็นๆของหน้าบ้านน้องอ้อย ก็เงียบสงบดีเด็กๆก็ เล่นกันแซวๆอยู่ค่ะ <laughs> เบิดมือแซวๆค่ะแซวๆค่ะ นี่ก็จังใดน้องอ้อยก็ฝาก ขอบคุณหลายๆขอบคุณท่านผู้ชมหลายๆนะคะเนาะที่ติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกนะคะเนาะจังใดก็อย่าลืมอ่าก็อ่ะบ่แม่นอย่าลืมก็ขอบคุณกำลังใจทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามาหาน้องอ้อยตอบคอมเมนต์น้องอ้อยมาเรื่อยๆให้กำลังใจมาสม่ำเสมอนะคะน้องอ้อยก็ขอบคุณหลายๆขอบคุณท่านผู้ชมนะคะเนาะที่รับชมแล้วก็ให้คำ อ่าติชมกันเข้ามาเนาะน้องอ้อยก็แก้ไขไปเรื่อยๆพัฒนาเรื่อยๆก็จะเอาวิถีชีวิตประจำวันวิถีชีวิตของคนอีสานทางนี้ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งหลายท่านหลายคนก็สงสัยว่าเป็นหยังคนอีสานคือทางเชียงรายคือหลายแท้ก็ถ้าสืบ จริงๆก็มันก็ยาวเนาะตั้งแต่สมัยปู่สมัยย่าพุ่นน่ะเนาะคนอีสานทางพี่เนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยว อันนี้น้ำมันแห้งแล้วดอกบานเออดอกบัวก็จะบานช่วงเช้านี่ค่ะนี่นี่ ก็เดี๋ยวมื้ออื่นน้องอ้อยก็กะว่าน้องอ้อยก็จะกู้เขาละเดี๋ยวถ้าเบิ่งว่ามีมีผู้ใดสิกู้ซอยแน่ บรรยากาศตอนเย็นๆหน้าบ้านน้องอ้อยขอบคุณหลายๆนะคะที่ติดตามน้องอ้อยหอยใหญ่ใส่ครกค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะเนาะถ้าว่าเดี๋ยวไปทำกับข้าวอาจจะยาวเกินไปเดี๋ยวน้องอ้อยจะหาเมนูเด็ดๆมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกกันติดตามชมคลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย